ความคืบหน้าการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะจะมีการเปิดลงทะเบียนในเดือนไหนและมีอะไรเพิ่มเติมบ้างคลิปนี้นำข้อมูลมาฝากค่ะใครรอลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่อยู่บ้างนะคะคอมเมนต์ว่ารอไว้ได้เลยเอ็ดอัปเดตให้ทุกวันนะคะและสำหรับในวันนี้ค่ะ9ธันวาคมปี 2568 นะคะอัปเดตกันเลยโดยโฆษกประจำสำนักนายรัฐมนตรีนะได้มีการเปิดเผยว่านายรัฐมนตรีนะคะก็มีข้อห่วงใยในที่ประชุมครม.เกี่ยวกับหลักเกณฑ์การลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ซึ่งคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ในช่วงต้นเดือนมกราคมปี 2569 เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะมีประชาชนร้องเรียนถึงข้อกำหนดหลักเกณฑ์รายได้ไม่เกิน 100,000 บาทแต่มีการตรวจสอบพบในภายหลังนะคะว่าคนที่มีทรัพย์สินมูลค่ามากเป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐดังนั้นนะคะนายรัฐมนตรีก็ได้มีการสั่งการให้กระทรวงการคลังค่ะทบทวนหลักเกณฑ์เหล่านี้ให้ครบถ้วนในทุกมิติเพื่อให้การสำรวจและลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เป็นไปด้วยความเป็นธรรมนะคะโดยคุณสมบัติเบื้องต้นของผู้ที่จะมีสิทธิ์ลงทะเบียนตามเกณฑ์เดิมเมื่อปี 2565 ที่ได้มีการกำหนดไว้ก่อนหน้านี้นะคะก็มีทั้งหมด 7 ข้อด้วยกันค่ะข้อแรกสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไปข้อที่ 2 รายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีข้อที่ 3 รายได้เฉลี่ยครัวเรือนละไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีข้อที่ 4 มีทรัพย์สินเงินฝากสลากพันธบัตรและตราสารหนี้ภาครัฐไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนข้อที่ 5 ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ที่กำหนดข้อ 6 นะคะจะต้องไม่มีบัตรเครดิตด้วยและข้อ 7 ค่ะมีวงเงินกู้ที่อยู่อาศัยรวมกันแล้วไม่เกิน 1.5 ล้านบาทหรือวงเงินกู้ยานพาหนะรวมแล้วไม่เกิน1ล้านบาทเป็นต้นซึ่งข้อกำหนดตรงนี้นี่เองนะคะในเรื่องของรายได้เนี่ย 100,000 บาทต่อคนต่อปีแล้วก็รายได้เฉลี่ยครอบครัวนะคะไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี2ข้อนี้ค่ะที่หลายๆคนนะคะมีความสงสัยแล้วก็ร้องเรียนเข้าไปว่ายังพบบุคคลที่มีรายได้เกินนี้แล้วนะคะหรือว่ามีทรัพย์สินเกินจากข้อกำหนดทั้ง7ข้อที่ได้บอกไปนะคะเป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐใครพบเจอบ้างนะคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่าจริงไหมนะคะแล้วก็ใครที่ติดตามการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ตอนนี้นะคะก็สามารถพูดคุยกันได้นะคะสอบถามกันได้เลยใครที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะหรือว่าคอมเมนต์ไว้เนี่ยจะได้รับเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆมาอัปเดตให้ค่ะช่วงนี้เกดก็ลงคลิปทุกวันนะคะสนใจเรื่องราวไหนเป็นพิเศษก็บอกกันได้เลยสำหรับข้อมูลในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ